ตอนนี้หวานก็เปลี่ยนมาให้เจ้าเหมียวทุกตัวของหวานกินวิสกัสเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะขนนุ่มสวยน่ากอด แถมยังร่าเริงสุขภาพดีกันทุกตัวเลย แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความชอบไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ วิสกัสชนิดเม็ดที่มี pocket รสปลาแซลมอน อร่อยแบบกรอบนอกนุ่มในค่ะ แต่ว่าถ้าอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ต้องนี่ค่ะวิสกัสพาวด์ที่มีเนื้อปลาแท้ๆเต็มๆคำ พร้อมกลิ่นหอมยั่วยวนค่ะ ได้กินอาหารดีๆ สุขภาพดีมีความสุข เจ้าของก็พลอย happy ไปด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีเคล็ดลับการดูแลเจ้าเหมียวยังไงบ้าง จะอาบน้ำแปรงขนหรือว่าเกาคาง หวานอยากรู้จังเลยค่ะ ยังไงส่งมาแชร์กันดีกว่านะคะ ที่ Facebook CatLoverThailand ยังไงส่งกันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ